วันนี้เรามาบ้านกัลยาณมิตรเรานะครับ
ตอนที่เราซื้อเนี่ยบ้านหลังนี้เป็นบ้านร้างกระบงกระเบื้องเนี่ยไม่มีข้างๆบ้านก็บอกไม่มีคนอยู่เกือบ10 ปี
คนที่มาอยู่ตรงโซฟาตรงเนี้ย มานอนปุ๊บเนี่ยชอบฝันว่ามีคนมาทักบ้าง ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยจะฝันว่าเหมือนแบบผู้ชายเจ้าชู้ขอมามีอะไรด้วยอะไรประมาณเนี้ย
หน่อยก็มานอนตรงเนี้ยค่ะแล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนกำลังเคลิ้มๆจะหลับ หน่อยก็ได้ยินเสียงว่ามานอนอะไรตรงนี้เป็นเสียงผู้ชายนะคะ
สรุปคือเขาเป็นแฟนพี่ใช่ไหมคะ
อืมไม่ใช่
เอ้าเขานอนกับพี่
นี่มีคนอยู่ตรงนี้ไง จะบอกว่าที่นี่ผีเยอะสมคำล่ำลือที่อาจารย์เรนนี่เขาบอกโอ้โหเปิดมาเจอเลย
ก่อนตายมีความต้องการทางเพศสูงพอตายไปก็กลายเป็นผีหื่น
มันหน้าตายังไงคนเนี้ย
ก็ผอมๆค่ะ
ไอ้บักฮัมกลัวยัง
บยาน
เห็นไหมไอ้นี่ใช่บักโจป่ะ แล้วมันยังไงมันมาแกล้งเหรอว่าเอ้ยมันจับกูได้เหรออย่างนี้เหรอ
แล้วประเด็นคือพี่อ่ะเหมือนเปิดรับให้เขามาอยู่ในร่างพี่ เดี๋ยวเช็คให้ทางบ้านเลยค่ะแล้วก็คงจะต้องไล่วิญญาณที่ไม่ประสงค์ออกเพราะว่าบ้านนี้ไม่ได้มีวิญญาณแค่ดวงเดียวไม่ได้มีวิญญาณแค่2ดวงเมื่อกี้ที่เห็นนี้อีกหลายดวงค่ะ